คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Treasures of Aztec นะครับ อยู่กันกับ จี ทู Go อีกเช่นเคยนะ วันนี้นะครับเราก็มีงบมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อไม้ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆ โอเค ไปเลย ซื้อไม้ที่โคตรแพงแบบนี้นะครับ ดูกันว่าแม่งจะบวกกำไรให้ได้เท่าไหร่นะ อ่ะโอเคครับ สิบ การหมุนฟรีนะ โอ้โห เปิดแรกแม่งก็ว้าวเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะ คือว่าไม่แนะนำให้เล่นตามเพราะว่ามันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ เอ้ยวิจารณญาณเยอะๆนะ อ่ะโอเคครับ เหลือกันอีกห้ารอบนะ ได้มาคูณหกแล้วก็ สามพันสองร้อย บาทนะครับ โอ้ย สิบ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับ ยังไปต่อนะครับเพื่อนๆ ได้มาอีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เหลืออีกสามรอบนะ โอ้โห ว้าว ว้าวอีก รอบสุดท้ายนะครับ โอเค แม่งว้าวสามรอบติดเลยนะครับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็ขาดทุนนะ ซื้อไปไม้ละ หนึ่งหมื่น มา เรามาซื้อกันอีกหนึ่งไม้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมนะ อ่ะ เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นเกมนะ ก็สามารถแอดเข้าไปลองเล่นกันได้ที่ แอท จี ทู โก นะเพื่อนๆ แอท จี ทู จี โอ เอ แอล นะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ ไปครับ เหลืออีกเก้ารอบนะ ได้มาอีก หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็เป็นตัว Q นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณหกนะ ดอกนี้ว่าว โอ้โห สิบ ได้มา สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ ไปครับ คูณแปด ก็ยังไม่มีอะไรมานะ โอ้โห ว้าว จัดเลยนะครับเพื่อนๆ ตัว K ครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็เปลี่ยนเป็นคูณสิบนะครับ ได้สิบมาอีก สองร้อย คูณสิบสองแล้วครับ ยังปั่นกันอีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ได้มา สามพันหกร้อยหกสิบ บาท ขาดทุนสองไม้ติดเลยนะเพื่อนๆ ซื้อไปไม้ละ หนึ่งหมื่น นะครับ อ่ะ มา มาที่สามเลยครับ ไม้นี้ถ้าขาดทุนอีกก็ โอ้โห ยากเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ มาครับ เปิดแรกว่าวอีกแล้ว ตัว J ครับ แปดสิบ บาท เปลี่ยนเป็นคูณสี่นะครับ ได้ scatter มาเพิ่ม มาครับ อีกหนึ่งตัว ไม่มานะครับ อ่ะ เหลืออีกเจ็ดรอบ โอ้โห แม่งโคตรเกลือเลยนะเพื่อนๆ คือปั่นว่าวแทบทุกดอกเลย นี่คือซื้อไม้ละหนึ่งหมื่นยังขนาดนี้นะ อ่ะ ได้มาอีกหกร้อยสี่สิบครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เปลี่ยนเป็นคูณแปดแล้วนะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท อีกหนึ่งรอบครับ ได้มาอีกเก้าร้อยหกสิบ บาท เปลี่ยนเป็นคูณสิบนะ อ่ะ มาครับ รอบสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห ว้าวอีกแล้ว ได้มาอีก สี่พันแปดสิบ บาท ขาดทุนสามไม้ติดเลยนะเพื่อนๆ มา ต่อมาที่สี่อีก หนึ่งหมื่น นะครับ โอ้ขาดทุนอยู่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ มีทุนมา สามหมื่นสี่พัน บาทนะ มาครับ รอบนี้นะ ถ้ารอบนี้เสียอีกก็คงหมดตูดแล้วนะครับเพื่อนๆ สองร้อยสี่สิบ บาทกับคูณสี่ครับ อ่ะโอเค งั้นมาพูดถึงเว็บ จี ทู Go กันสักนิดนะครับ ก็เป็นเว็บที่ฝากถอนระบบออโต้นะ มีฝากผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับ สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะ แล้วก็มีลิงก์รับทรัพย์ที่จะสามารถหารายได้จากช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์แล้วนำไปส่งต่อให้เพื่อน เราก็จะมีรายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เพื่อนเข้ามาเล่นเลยนะครับ อ่ะโอเคมาต่อกันอีกสี่รอบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ โอ้โห แม่งว่าวว่ะ ว่าวตลอดเลยนะเนี่ย ไม้ละหนึ่งหมื่นจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เออ เฮ้ย โอ้โห ดูไม่ทันเลยนะครับ ห้าหมื่นสอง อะไรกันวะเนี่ย โอ้ เพื่อนๆ เมื่อกี้มีใครดู ดูทันบ้างอ่ะ คือแม่งได้อะไรมาไม่รู้นะครับ เต็มหน้าเลยนะ ได้มาห้าหมื่นสอง คือว่าดอกเดียวได้กำไรเลยนะ ได้ทุนคืนแล้วแถมบวกกำไรมาอีกนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ ไม้นี้แม่งกำไรจัดเลยนะครับ ซื้อ หนึ่งหมื่น นะ คือได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรนะครับ ได้มา ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็มีทุนมา สามหมื่นสี่พัน นะ ตอนนี้ก็คือได้กำไรมาประมาณ สามหมื่น แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องพอแล้วนะ เลิกดีกว่านะครับเพื่อนๆ อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ